1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 คราวนี้เป็น cruise ครั้งที่ 20 ของผม แล้วผมก็ได้มา cruise อลาสก้าครั้งนี้เป็นครั้งที่สุดยอดที่สุด อันเนี้ยต้องบอกก่อนนะครับว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ย ไม่ใช่เกิดขึ้นในวันเดียวนะ เห็นผมแต่งตัวเหมือนเดิมเนี่ย แต่เสื้อหนาวเนี่ยมันมีตัวเดียว สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ เดี๋ยวเราจะไปอลาสก้ากันครับ
นั่งหน้ามึน
มาลงที่สนามบิน Seattle นะครับ พอลงแล้วปุ๊บเนี่ย เราต้องมารับกระเป๋าก่อน แล้วค่อยไปเข้าตม.จะต่างกับประเทศอื่นนิดนึงครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Pike Place นะครับ Public Market เดี๋ยวที่เนี่ยจะมีที่ที่ ต้องมาอยู่ 2 ที่ก็คือ Gumwall นะครับ ก็คือกำแพงที่มีหมากฝรั่งแปะเต็มไปหมดเลยกับ Starbucks ที่แรกของโลก และในตลาด Pike Place ครับ ก็จะมีถนนเล็กๆนะครับ เดินลงมาจากร้านขายปลานิดนึง จะมีที่เรียกว่า Gumwall นะครับ ก็คือเป็นกำแพงแบบ คนจะเคี้ยวหมากฝรั่งกันแล้วมาแปะเต็มไปหมดเลย ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้า Starbucks นะครับ สาขาแรกของโลก อยู่ตรงนี้ แต่คิดว่าคงไม่ได้กินแง่ๆนะครับ เพราะแบบคิวแบบ ยาวอย่างเงี้ย
จริงเหรอจริงเหรอ เหรอ
ร้านนี้นะครับ Three Girl Bakery ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่แบบ แนะนำว่าจะมาเนี่ยร้านนี้เปิดมาตั้งแต่ปี 1912 นะครับ 110 ปี โอ้โห ยังเปิดอยู่
ก็มีอยู่ร้านเดียวด้วย เหรียญ2กล่อง10เอาไหมมีเบอร์นะ
เทียบกับมือนี่ เรียบร้อยครับ โคตรสตรอเบอรี่ กล่องหนึ่ง6 เหรียญครับ มาซื้อที่ Pike Place Market อร่อยมาก ไปต่อครับ ไม่ได้มีแต่บนดินนะครับ ชั้นใต้ดินมีอีกหลายชั้น มากิน Apple Cider กันครับ ร้านนี้เขาให้เรา กดเอง น้ำแอปเปิลสดๆ อร่อยมาก เดี๋ยวเราจะพามากินในร้านนี้ครับ ซีฟู้ดของ Athenian ใน Pike Place Market เขาว่าเด็ด
Can I get a bowl, please? Thank you.
อันนี้คือชื่อเมนูอะไรคะ
อันนี้ clam chowder
Clam chowder
อุ้ยมีข้าวด้วย อันนี้ข้าวต้มนี่
อ่ะลองชิมได้ละ
<laughs> เอามาลองกันครับ
อร่อยอ่ะพี่จุ๊บ
เอาชื่ออีกทีดิ
ชื่ออะไรนะฮะ
Clam chowder
Clam chowder
สดมาก
ทำไมพูด
อร่อยครับ
เมนูอาหารฝรั่งเลย
อยู่นี่อยู่นี่ออกมา
นี่เราก็มาถึงที่ท่าเรือ Seattle แล้วนะครับ ลำตรงนี้ครับ พาหนะที่จะพาเราไปที่ Alaska Ovation of the Sea นะครับ ของ Royal Caribbean พอเราลงจากรถนะครับ เก็บกระเป๋าได้ปุ๊บเนี่ย เราจะเอาไปวางไว้ที่จุด bag drop นะครับ แล้วเขาก็จะดู tag กระเป๋าตรงนี้ นี่ ว่าจะไปวางไว้ที่ห้องไหนนะครับ เดี๋ยวเขาจะไปวางไว้ที่หน้าห้องให้ ขั้นต่อไปนะครับ ก็จะสแกนกระเป๋าก่อนที่จะไปเช็คอิน เสร็จแล้วเราก็จะมาเช็คอินกันตรงนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ของเรือครับจะเก็บพาสปอร์ตของเราเอาไว้เลย แล้วจะคืนเราอีกทีตอนวันก่อนกลับนะครับ ขั้นตอนการทำตรงนี้ ก็ไม่ค่อยนานมากนะแป๊บเดียว 10 นาทีเสร็จนะยังไงก็มาเช็คอินก่อนเรือออกเยอะๆนิดนึงนะครับ ไป Ovation of the Sea Alaska See you.
Welcome aboard. Are you ready for the party?
เย้ครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้อง Grand Loft Suite นะครับ อยู่ท้ายเรือท้ายสุดเลย ห้องนี้จะเป็นห้องที่ใหญ่มากนะครับ มี 2 ชั้นด้วยกัน ก็คือชั้นล่างตรงนี้ แล้วก็ชั้นข้างบนนี่มา ลายบุฟเฟ่ของ Ovation of the Sea ครับ ใหญ่อลังการมาก ๆ ดูรอบๆสำหรับห้อง Windjammer นะครับ ก็จะเป็นห้องอาหารหลักที่เปิดตั้งแต่เช้านะครับ จนถึงประมาณ 10 โมง เราจะมากินเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ แล้วก็อาหารก็จะเป็นแบบแนวบุฟเฟ่แนะนำครับ ลองมานั่งตรงท้ายเรือครับ ท้ายเรือตรงนี้ทำให้เราเห็นวิวครับสวยมาก มีเรือลำอื่นด้วยนะครับ เพื่อนร่วมทางอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เราก็อยู่ชั้น 14 เหมือนกันนะครับ เป็นสระว่ายน้ำแต่ว่ามีบ่อตรงนี้ครับที่สามารถที่จะมาอยู่ได้เนี่ย เป็นบ่อน้ำร้อน มาเข้ามาในอีก area หนึ่งครับ อยู่ใกล้ๆกันชั้น 14 เหมือนกันครับ ชื่อว่าโซลาเรียมนะครับ เป็นบริเวณสระว่ายน้ำที่เป็น indoor เนี่ยตรงนี้อากาศก็จะดีหน่อย ตอนนี้เราก็อยู่หน้าบาร์ที่ชื่อ Bionic Bar นะครับ อยู่ที่ชั้น 5 นะครับ บาร์นี้มีอะไรพิเศษนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูที่ Bionic Bar นะครับ จะไม่มีบาร์เทนเดอร์มาคอยชงเหล้าให้เราครับ แต่ที่เนี่ยเขาจะใช้หุ่นยนต์ในการชงเหล้าให้เราครับ เดี๋ยวเรามาพาชมห้องแบบมีระเบียงแบบ balcony กันครับ ในห้องเนี่ยก็จะสามารถเลือกได้ว่าเป็นเตียงแบบ2เตียงอย่างนี้เป็นเตียง twin นะครับหรือว่าไม่งั้นเนี่ยเขาก็จะทำเตียงให้ติดกันทำเป็นเตียงใหญ่ได้ด้วยเหมือนกันมีตู้เก็บของนะครับอันนี้ก็ใส่ กระเป๋าเดินทางเข้าไปข้างในได้นี่ผมก็ใส่เอาไว้ข้างใน ห้องน้ำครับมาไปดูห้องน้ำกันก็มี ตู้ shower นะครับมีน้ำอุ่นน้ำร้อนพร้อมเรียบร้อย มีโถสุขภัณฑ์แล้วก็ อ่างล้างหน้า มีโต๊ะทำงานให้ ทีนี้ลองมาดูครับจะมีปลั๊กให้ เนาะปลั๊กก็จะเป็นหัวแบบ ขีดๆแบบนี้นะครับซึ่งปลั๊กเมืองไทยที่เป็นแบบนี้ ใช้ได้เลย โซฟาตรงนี้ก็ใหญ่โตนะครับสามารถที่จะนอนอ่านหนังสือสบายได้ทั้งวัน มากนะครับเปิดออกมาอย่างนี้มา โอ้ยหนาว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 
Letters.
ตรง นี้ก็เป็นอีกห้องครับเรียกว่า 270 นะครับ
We'll see what's the answer. That's gonna be the letters. Yeah, they're really smart.
ห้อง 270 เนี่ยจะอยู่ท้ายเรือเลย ครับจะเป็นอีก
Give a hand for these amazing kids, ladies and gents.
ห้องหนึ่งที่มีแบบ กิจกรรมเต็มไปหมดตลอดทั้งวัน เลย
Okay, moving on to the next question. Number 18.
สวยมากนะครับ
Now, choose
เราสามารถที่จะมานั่ง
the correct sentence.
สั่งอาหารกิน ตรงคาเฟ่ 270 ข้างหลัง
The yolk of the egg is white, or the egg's yolk is white.
แล้วก็มาทำ กิจกรรมอยู่ตรงนี้ซึ่งข้างหลังเนี่ย
Go.
เป็นวิวทะเลเป็นหน้าต่างบานแบบ
10, 9,
ใหญ่มาก
8.
อีกห้องอาหารหนึ่งนะครับที่เป็นห้องอาหารพิเศษนะครับเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปกินกันด้วย ห้องนี้ชื่อเจมี่อิตาเลียนนะครับเป็นห้องอาหารของเชฟเจมี่โอลิเวอร์นะครับเชฟเซเลบริตี้ชื่อดังนะครับที่ชอบกินไวน์นะครับในชั้น 5 นะครับช่วงท้ายเรือใกล้ๆกับห้อง 270 นะครับมีห้องหนึ่งที่เรียกว่า Vintage ห้องนี้จะมีไวน์ให้เราเลือกแบบเต็มไปหมดเลยแล้วก็แพ็กเกจเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เยอะมากนะครับ ตรงนี้ครับเรียกว่าเครื่อง Wine Station เราสามารถที่จะมารูดการ์ดนะครับแล้วก็เลือกได้เลยว่าไวน์เราจะเอา ยี่ห้อไหนแบบไหนนะครับเราเอาการ์ดมาแปะไว้ที่ตรงนี้นะครับราคาต่อแก้วก็1ออนซ์ นะครับ10เหรียญ3ออนซ์30เหรียญ5ออนซ์50เหรียญแล้วก็จะมี label โชว์อยู่ข้างล่างนะครับว่าใช้ไวน์ยี่ห้ออะไรขวดไหนปีอะไร อีกห้องหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับคือคาเฟ่พรอมนาดครับอยู่ที่ชั้น 4 ห้องนี้จะเป็นห้องที่เราสามารถมา เก็บเครื่องดื่มฟรีนะครับกาแฟฟรีชาฟรี และที่สำคัญพวกของหวานอะไรพวกนี้ มากินที่นี่ได้ตลอดเวลา ข้างๆห้องคาเฟ่ Promenade นะครับ ก็จะเป็นห้องอาหารชื่อ Sorrento นะครับ ซึ่งจะเปิดตลอดวันนะครับ ก็จะเสิร์ฟ พิซซ่าที่นี่อร่อยมากครับ ยังไงก็ลองมาทานดู มาเดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่ง area นะครับ ที่เรียกว่าจะขาดไม่ได้ ตรงนี้นะครับอยู่ที่ชั้น 4 ครับผม Guest Service ตรงนี้นะครับ ก็คือเรียกว่ามีเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้มาถามที่ Guest Service ได้เลยกุญแจหายเข้าห้องไม่ได้ จะต้องลงไปไหนเวลาเมื่อไหร่ทำอะไรห้อง มีปัญหาหรือเปล่านะครับ สามารถที่จะมาถามที่ Guest Service ตรงนี้ได้เลย ห้องอาหารนะครับ จะอยู่ชั้น 3 กับชั้น 4 ที่เราเรียกว่า Main Dining Hall ครับ ก็จะมีชื่อห้องว่าอย่างเงี้ย American Icon ห้อง Silk นะครับ ห้องก็จะแต่งกันต่างไปตามสไตล์นะครับ และชั้น 3 ครับ ยังขาดไม่ได้อีกห้องหนึ่งห้องสำคัญเลย Casino Royale วันที่ 3 ของการเดินทางนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปเที่ยวที่ Ketchikan เดี๋ยวกำลังเดินลงจากเรือครับ คือลงจากเรือตรงนี้ปุ๊บครับ เมืองเลย เดินเที่ยวได้เลยไม่ต้องกลัวหลง
ต้องไต่เสาด้วย
พอลงในเมืองที่ขาดไม่ได้ก็คือร้านของฝากจากอลาสก้าต่างๆครับ Ketchikan เนี่ยเป็นเมืองแรกที่ก่อตั้งในอลาสก้าเลยนะครับ เพราะนั้นจะมีของฝากเยอะแยะมากมาย แล้วก็แซลมอนปู king crab นะครับ ไม่รู้วันนี้จะได้กินหรือเปล่า มาที่อลาสก้าก็ต้องกินแซลมอนนะครับ ที่เมืองนี้มีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับแซลมอนแบบเต็มไปหมดเลย ทั้งแบบของสดทั้งที่เป็นกระป๋องแล้วก็ที่เป็นแบบแห้งๆนะครับ มาลองกันครับแซลมอน jerky โอเคครับ รูปทรงเหมือน ที่เอาไว้ให้รางวัลน้องที่บ้านนะครับ แล้วก็ลองกินดู อือหือ ยังเค็ม
อร่อยอยู่นะ
โอเค เมือง Ketchikan เนี่ยจะอยู่ติดกับท่าเรือเลยนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีถ้าสมมติว่าเดินเหนื่อยแล้วนะครับ เราสามารถที่จะเดินขึ้นมาบนเรือแล้วก็ทานอาหารแล้วก็ลงไปเที่ยวใหม่ได้เลย สำหรับในเมือง Ketchikan เนี่ยระหว่างทางที่เรือแล่นเข้ามาเนี่ยท่านอาจจะโชคดีนะครับ ได้เจอปลาวาฬหลังค่อม น้องวาฬขึ้นมาโชว์หางนะครับ คราวนี้ถือว่าโชคดีมากเลย ย้อนกลับมาที่ห้องโซลาเรียมที่อยู่หน้าเรือนะครับ ตรงนี้ที่ว่ามีอ่างจากุชิอยู่เนาะ จะมีห้องอาหารอยู่ห้องหนึ่งครับที่คนไม่ค่อยมา ก็คือห้อง Solarium Bistro ตรงนี้เราสามารถที่จะกินอาหารเช้าอาหารกลางวัน บางทีก็เสิร์ฟอาหารเย็นด้วยนะครับ อย่าลืมมาที่ห้องนี้ด้วยตอนเช้าๆแบบวิวสวยมากดูดิ ตรงนี้เราก็มาอยู่ที่กำแพงผีเสื้อนะครับ ชั้น 4 หน้า Royal Theatre เนี่ยจะเป็น video wall แบบ interaction นะครับ แล้วเนี่ยถ้าสมมติเรากดตามสูตรนี้นะครับ ขวาบน ซ้ายบน ซ้ายล่าง ขวาล่าง ทุกตัวจะบินออกมาหมดเลย ก็หมดไปแล้วนะครับ อีกหนึ่งกิจกรรมไร้สาระประจำวันของช่องเรา เราลงจากเรือแล้วครับ ตอนนี้เราถึง port เมือง Skagway เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นรถ shuttle bus ครับ เพื่อลงจาก port เข้าไปในเมืองก่อน
26 is over there.
ถ้ามาลง port ที่ Skagway นะครับ แนะนำให้ลงมาปุ๊บ แล้วก็สามารถที่จะซื้อชอจากข้างล่างได้เลย หรือว่าจะซื้อชอจากบนเรือก็ได้นะครับ ยังไงให้รีบหน่อยนะครับ เพราะว่าชอเต็มเร็วมาก เรามาซื้อทัวร์ที่เมือง Skagway นะครับ ทัวร์ที่เราเลือกคือทัวร์ตัวท็อปที่สุดก็คือขึ้นเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็ไปลงบน glacier ครับ ไม่ต้องไปเดิน ขึ้นปุ๊บลงเลย อยู่ตรงนั้นเลย รถก็จะมารับเราจากในเมืองนะครับ แล้วก็ไปที่ฐาน helipad โอเคเตรียมพร้อม เดี๋ยวเราไปขึ้นคอปเตอร์กันครับ ไปครับ ไป glacier กัน โอเคครับ ตอนนี้ เรามาอยู่บนคอปเตอร์แล้วนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เครื่องเรากำลังขึ้นนะครับ ว้าว คอปเตอร์ก็พามาลงตรงกลาง glacier แล้วนะครับ เป็นการเดินทางที่สนุกมากครับ เรียกว่าขอแนะนำเลยว่าใครมาที่ Skagway นะครับ ให้ เลือกทัวร์นี้เลย ตอนนี้เรามาอยู่บน glacier นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ทดลอง ดื่มน้ำที่สะอาดที่สุดในโลกได้นะครับ ถึงเรือแล้วครับผม เจอกันใหม่พรุ่งนี้ ตอนนี้เรามาอยู่ที่เอนดิคอตนะครับ แล้วก็ glacier จะอยู่ข้างหน้าเราแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดู พอมาจอดตรงนี้เรือก็จะเอา North Star ขึ้นไปครับ เพื่อที่จะได้ดู glacier ตรงนี้ ง่ายขึ้น ตัดภาพกลับมาที่ห้องนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราจองห้องแบบ balcony เราก็ไม่ต้องไปยืนอยู่ข้างบนดูก็ได้ เพราะว่าหน้าห้องของเราเนี่ยกัปตันเขาก็จะหันหัวเรือให้เราไปเห็น glacier อยู่ตรงนี้เหมือนกัน ตอนนี้เรือเราก็มาบอร์ดอยู่ที่จูโน่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของ阿拉สก้าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับ เราจะขึ้นเรือกันครับ ไปอีก shore หนึ่งที่เป็น shore ที่เป็นไฮไลท์ของเมืองจูโน่นี้นะครับ ก็คือพาไปดูปลาวาฬแล้วก็พาไปดู glacier เมืองจูโน่ก็เดินง่ายๆครับ ออกมาจากท่าเรือปุ๊บอะ เดินตรงเป็นถนนเส้นเดียวเลย ตอนนี้เราก็อยู่บนเรือนะครับ เป็นกิจกรรมมา ชมปลาวาฬกัน ที่นี่เนี่ยจะเป็นปลาวาฬ humpback นะครับ หรือว่าปลาวาฬหลังค่อม โอ้
และภายในเมือง Juneau นะครับก็จะมีที่ชื่อว่า Madden Hall นะครับซึ่งเราสามารถที่จะเดินเข้าไปดูใกล้ๆได้เลย แล้วก็จะมีโซนสำหรับ museum หรือพิพิธภัณฑ์นะครับถ้าใครไม่อยากเดินไกลนะครับก็สามารถมาใช้บริการกล้องส่องทางไกลของที่พิพิธภัณฑ์นี้ได้เลย กลับขึ้นมาบนเรือนะครับ จะมีกิจกรรมอยู่อันหนึ่งนะครับ ที่แนะนำอยากให้ไปเล่นกันก็คือ Ripcord by iFly ซึ่งตรงนี้เราจะต้องทำการจองผ่านแอปบนมือถือของเราก่อนนะครับ โดยจะมีครูหรือ instructor มาสอนให้นะครับ แต่บอกได้เลยครับว่าพอเล่นเองแล้วมันไม่ง่ายเหมือนที่มองครูเล่นครับ
วันนี้อากาศดีครับเราจอง North Star ได้ เดี๋ยวไปขึ้น North Star กันครับ นี่ มันจะเป็นเหมือนกอนโดล่านะครับ เข้ามาอยู่ข้างในแล้วเครนก็จะยกขึ้นไปดูวิวข้างบนครับ เดี๋ยวไปดูกัน
โอ้ต้องได้สองลูกถ้วนแย่มาก
เครนนะครับก็จะพาเราออกมาส่วนข้างนอกของเรือนะครับ สามารถมองเห็นเรือได้จากมุมสูงครับ
เราจะเอากี่โมงเนี่ย
We gotta cancel our
ตอนนี้เราก็มาลงที่ port เมืองวิกตอเรียนะครับของรัฐบริติชโคลัมเบียประเทศแคนาดา นั่นเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับของการที่มา cruise อลาสก้าครั้งนี้นะฮะเราต้องทำวีซ่าทั้งอเมริกาแล้วก็แคนาดามาด้วย Government Street ก็เป็นถนนสายหลักนะครับของเมืองวิกตอเรียนะฮะก็เป็นร้านช้อปปิ้ง ร้านอาหารแล้วก็ประมาณ 200-300 เมตร ถึงไชน่าทาวน์นะครับถ้าใครเกิดคิดถึงอาหารเอเชียนะครับ ก็ไปร้านอาหารไทยนะครับ อาหารจีนก็อยู่แถวๆนั้นกัน จานนี้ครับเรียกว่าหมี่เซียน เจอครั้งสุดท้ายตอนไปเรียนเมืองจีนเมื่อ 15 ปีที่แล้วนี่เราก็มาอยู่ที่หน้าอาคารรัฐสภาของวิกตอเรียนะครับ แล้วก็ข้างหน้าก็จะมีอนุสาวรีย์ทหารผ่านศึกอยู่ตรงนี้ด้วย ก็ short excursion สำหรับ cruise อลาสก้าครั้งนี้นะครับ เมืองวิกตอเรียก็จะเป็น port สุดท้ายนะครับ ก่อนที่เราจะจบทริปพรุ่งนี้ที่ Seattle หวังว่าทุกคนจะสนุกนะครับกับทริปมา阿拉สก้าคิดว่าถ้าใครอยากจะมาลอง cruise เนี่ยทริป阿拉สก้าเป็นอีกทริปหนึ่งที่แบบแนะนำเป็นอย่างมากนะครับ ยังไงถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ยังไงฝากกดไลค์และกด Subscribe ข้างล่างให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าครับ บ๊ายบาย
A new place, a new home for a while. Let me feel alive. Nothing.